Surprise motherfucker เลยอันนี้คืออะไรระเบิด
โอ้
รับไป มาเลเดอร์ว่ะ เฮ้ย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 สแลมบรายิงยิงโอ้ย โอ้อะไรแรงจังเลยอ่ะ
มึงมานี่
ตั้งไอวอล อะไรเล่า มันเลื่อยมันเลื่อย กระสุนชักอยู่ ไม่ เอ้าอึอึอึบอึบอึบ ตั้งไอวอล หายไปยิงไปยิงไป ไปละ โอ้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  ไปละ แกใช่ไม่ได้ยิงฉันน่ะ3 2 1ปึ้ม assassin เงามืด
เอ้ย
ยิงยิงยิงขุดหนีปึ๊บ เฮ้ยล้วงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ซึกกระดอลู
ตั้งไอวอล ขุดหนีต่อ ยิงด้วย speed ไปละ
ซิด
วู้ฮู้อ้าวเอ้ย
And his name is John. พ่อมึงสิ
ยา โอ
เฮ้ย้
ย ยา ต ี
เนี่ย ไอ้โคตรแรงโอ้โห
ตีตีตีหูอะไรมันยิงแสบหลังจังวะ อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีกล้ามนะเว้ย
โอ้โหมีกล้ามน่ากลัว
เรียบร้อยไปดีไปละ
โคตรวุ่นวายเลยตรงนู้นอะ
โอ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห เอาเฮ้ย ไปแล้ว
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
โย่ ว้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยแขนจักรกลโอ้
จังหวะนี้ผมจะ
พอดี
เอ้ย
สวน
พอดี
ว้ายโฮมรัน
แล้วอย่างนี้
เออปืนฟองสบู่
สวับเร
เออ
สวับเร โอ้ย
ยิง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 
หน้าทิมหน้าทิมว้าวเย่เย่เวทมนต์ไฟ แทงแทงแทงโดนกูเก็บหมดแน่พวกมึงอะเวทมนต์ไฟปึ้ม แทง ล้ำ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  ล้ำเวทมนต์ไฟบึมบึมปึ้มปึ้มปรึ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 ม คิวแรมเพจ คิวเฟอร์ซี่ โอ้ยหยุดไม่อยู่แล้วเฮ้ยผมยังรอดไปต่อ แทง อึบอึบอึบอัพอึบอัพ ไปเร็ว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  เฮ้ย แทง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูดูดูระเบิดระเบิด
อ๋อ โดนกูแน่ตั้งไอวอลตั้งไอวอลสุดยอดการตั้งไอวอลโอ้ย นี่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 จะเข้ามาจะเข้ามาจะเข้ามาโอ้มันติดแรงหนาวะ เฮ้ยเจ้าโอ้ยเจ้า
เอ้ยแม็กขาวอันดับ3แล้ว
เจ้า เฮ้ยระวังอ้าวเฮียตายก่อนหมุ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 นทุบ ทุบ ทุบ ทุบเละเละหมุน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 ทุบทุบทุบเรียบร้อย ซัมมอนปึ๊บนี่กูสร้างอาณาเขต สร้างอาณาเขต <laughs> สร้างอาณาเขต ปึ้มสวัสดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหือ
พี่สาย เฮ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็งว้าย
อือ
พี่สาย <laughs> เลื่อยมึงไงโง่ โดดอยู่นั่นแหละพ่อเป็นลิงนั่นไงเฮ้ยอ้า เละเละโอ้ ไม่ไง โอ้
โอ้
ไอ
เขาไปนู่นเลย
เบาเข้ามาสิจ๊ะ นั่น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 โว้ย อันนั้นนั่นโอ้
เด็ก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 ว้า
ติดอะไรวะ ว้าย ก็โอเกียร์สร้างไทยตั้งไอ้บอปึ๊บปึ๊บสัตว์เลี้ยงมาให้หมดเอากดทูสกิลแล้ว ระเบิดปรมาณูเอาไปเลย F16 from Thailand F16 from Thailand วู้ฮู้ ไม่โดนใครเลย F16 from Thailand for you Cambodia บึ้ม โอ้โหกว่าจะระเบิดพ่อมึงตายก่อนละอ้าวน้อยบัดดี
เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยอันนี้มันยิงฟรี ตายไปแดก <laughs> อัปเปอร์คัตอ้าว
โยแล้วก็โยต่อไป
ยิง
เฮ้ยพี่ไอ้
บายบาย
ติดใจ
ระเบิดใคร ชา มองไม่เห็นแต่ก็ตี จังหวะนี้แหละ ทำมีอะไรกันทำมีอะไรกัน
โ
อย่ามายุ่งกับคนมีซอส ตีตีตีโดนกูลำ ลำลำแต้มขึ้นเลย ลำลำเอาเฮียหมดแล้วโอ้ต่อยต่อย
ไม่จะโวย
สแลมบึม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> บึ้ม ทำไมยิงไม่เข้าล่ะ
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
สแลม
ลาลา
พี่ฟังก่อนยิงหน้ามึงอ่ะสแลมบึ้ม บึ้ม ยูฮูยูฮู ยูฮู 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 ยูฮูสวัสดี
โอ้โห
ยูฮู
ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนฟังก่อนพี่ฟังก่อนฟังผมก่อนพี่ฟังก่อนฟังผมก่อนพี่ฟังผมก่อนฟังผมโอ้อะไรเนี่ยโอ้
ขยับเป็ดขยับเป็ดขยับเป็ด ไอ้เหี้ยพวกมึงตาย เฮ้ยเฮียนี่เฮียนี่เฮียนี่ยาหยุด
อย่าไม่ใช่อย่าไม่ใช่อย่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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  ว้ามันมาแล้วมันมาแล้วว้าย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 
ไอ้เหี้ยพี่เดี๋ยวใจเย็นพี่เดี๋ยวพ่อผมตื่นเดี๋ยวพ่อผมตื่น
เวทมนต์ไฟมังกรเพลิง มานี่ดิไอเบียว มานี่ดิไอเบียว
ตื้อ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 
เฮ้ย โย้ยฟ้องพ่อมึงอะ
ตื้อ
อ้าว
นี่นี่โอ้
โอ้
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 เละดิเละ เฮ้ย
โอ้โหอะไรบ้างวะนะ
เฮ
โอ้ยใคร้เป็นคน
ย
ที่
พายมึง
โอ้
พี่
ต่อ
โห
เฮ้ย เฮ้ย เออ พ่อมึงอ้าวเฮียเดินตกไอ้โง่
เฮ้ยกูเกลียดโบสบู่
ฉันไม่ชอบของสบู่อ้าไอ้เหี้ย
นอน วัดทางไอวอ ยิงมาดิ ยิงมาดิวะ นี่ไง ตั้งไอวอ ฮีฮี ว้าย
โอ้ย ใครมาตั้งไอ้บอตั้งด้วยคนนี้
นี
เสียกินล้อด้วยช่างห่อหวานเหลือเกิน
ไงตั้งไอวอ ตอนนี้ผมจะสวนพริบตาเดียวโอกาสมีพริบตาเดียวเฮ้ย
ตั้งไอ้บอ เฮ้ยขี่เฮ้ยหมุนหมุนหมุน
เอ้ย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 เออ
หมุนวงล้อเฮ้ย้
เออโอ เชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ย
เฮ้ยมีคนชาพลังอยู่ด้านบน
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้า
เอ้ย
บ้า
มานี่ดิเบียวเฮ้ยทุบ
ไอ้บ้าไอ้บ้าบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเว้ย
ทุบ
ไอ้บ้าไอ้กูขูดหลุมแล้ว
เออเออเอออืมอืมเออ
ไอ้เบียวไอ้เบียว
เฮ้ย
ไอ้เฮียเบียว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียเบียวเอ้ย
เอ ยเอ้ยกลางแล้วเค ตัด
เอ้ยใครร้อนไอ้เฮีย
ตัด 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 ตัด
ไอ้เหี้ยเออ
ตัด เออไปละคุ้ม
ก็ว่าอยู่ขณะผมยืนยิงอยู่ทำไมผมเก็บไอ้เหี้ยหันไปหาใครไม่รู้สอนอยู่
อ้าวอืมตัดทางอาณาเขตไอ้เหี้ยกูล้อมไอ้บอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออโดนสุดพอสมบูรณ์
นี่ไงเอ้ย
กระโดด
เย้ยมือ
เอ้ยกระโดดเล่นเลย
เย้ย
โอ้ยเกือบตาย
เย้ยเย้ย
เอ้ยโจมตีไม่โดนโว้ยไปแล้ว
เฮ้ย
เป็น150
เย้ย
ไอ้จะซ้ำศพ
เอ้ยเฮ้ย Free Fire